เห็นบอกคือเขาตะกำลังบักน้ำบักงอดองนั่นบักงอกระป๋องนั่น
อยากกินน้ำไปได้
มันว่ามีซ้อนว่าจะกินน้ำเด้อว่าซั่นกินซ้อนมันดอกว่าซั่น กินให้บ่โดนมันจะจกง่ายว่าซั่นเนาะ
เอาซอเอาน้ำมันมาสั่น
เออสวัสดีค่ะสวัสดีตอนเย็นๆนะคะกิน เนื้อย่างกัน
ไปเลย
แล้วคุณมีคนเบิ่งข่อยไปแท็กเจ้าอยู่ที่เทียน มันจะมาแท็กอีกที่เครียดอีกแล้ว
อยากมาถึง
ผู้ใด
ไปบอดสาว จะไป ก็อย่างนั้น
มาแล้วค่ะมาไฟทองสวัสดีค่ะ นายหอยฟาร์มงัวสวัสดีเกตไฟทองสวัสดีพี่เรนูสวัสดีสนธยาสวัสดี เน็ตกากว่าเป็นเน็ตกากสวัสดีแบงค์สวัสดี
บอกไฟทอกไปเนี่ยบอกว่าซุปเปอร์ฝากโต๊ะลอยเทีย
ไฟทองอ่ะซุปเปอร์ฝากต้มลอยเทีย
มือมันตกรอบแบบมือแหม มันเพชรนี่แหม
มันรับยังมีแต่ผักแรม กินเนื้อย่างกันนะคะวันนี้จะอร่อยมาก ชาวชาเกีย แซ่บว่าค่ะแซ่บอยุจ้าสวัสดีโจสวัสดี วันนี้หยุดจ้าสวัสดี ผู้ใดนี่ อ่า สวัสดีนุสวัสดีนายอีสสวัสดีพี่แขกค่ะ นี่ค่ะเนื้อย่างนะคะ ยั่วๆจ้า
ได้สามครั้งเลย
อยู่บ้านทมอยู่บ้านทมสวัสดีครับเจสวัสดีก่อนสวัสดี เมาเด้อว่าได้เมาจ้ากินเนื้อย่างข้าว เดยวแจ็คกี้คนเดิมนะคะ มาเด้อสีเรียงนี่ เริ่มต้นวันเกิดค่ะมาจะเลี้ยงเริ่มต้นวันเกิดนะคะ
ไม่อย่างนั้นเป็นตัวตัวแล้วเนาะไม่ยังพูดแหม
เรื่อง เป็นหยัง
เอาวันหัวหน้าจิตตาเราจ่ายค่าตัวเท่าเต๋
คือว่าอยู่หนึ่งไม่ใช่มันดิ
ฮะ จังเดี๋ยวมันเล่าให้ว่าเดินที่เราพูดว่าหัวหน้าจิตตาแหม ว่าตกลงค่าตัวอันที่ดีมื้อละหมื่นอันมื้อละพัน30,000แหม
อ๋อ
3,000แล้วมีมาจ่ายพันจ่าย1,500แหมเธอ
ที่แบบนี้ใจคือเดียว
นมัสการจ้า
จ่ายเครื่องเดียว
ปฐมว่าอันไหนนี่ จตุรัสแต่ว่าไปดอกไกล คันขับรถ หน้าเนี่ยค่ะ
คันยุด20,000กูจะไปยุดตุลา
บอสนี่จะเนี่ยเพื่อนเล่นเอ้ยเวลาแค่เนาะ
ลูก
เสียน้ำเนี่ยครับมา
พี่เอนะ ไปวางไหนคะคือเซได้ปี
เออ
นี่ก่อน
ลูกไปหาพี่เอนะก็ไม่รับฟังเนาะเป็นเซได้ปี
มาไปหรือเปล่า
ต้องให้เสียแบ่งไป โอ้ไรอยู่
ที่เราทำเมเทน
พอนั้นเคยว่าลิ้นเหล่าลิ้นเหล่าเนาะยังบอกน้ำตา บอกพ่องห้า
แล้วก็ถึงความสุดได้ดีแล้วผมก็ต้องว่านู่นนี่นั่นกันแล้วเนาะก็สิน้ำปานนี้ผมไม่แล้วหรอกว่า
ว่าเป็นยูโรสีอโรด แต่ว่าแบกเขายูโรสีแค่นี้
มันเอี้ยวดิ มูดอกมือนั่นเดี๋ยวกูวิ่นเนาะสามรอบเนาะ
เออแมนอยู่
ผมสุดท้ายจะมาบายไว้เนาะเราผมสุดท้ายเนาะ
ยี่แค่ตัวเหมือนวีรพงษ์เนาะนี่ค่ะค่ะก็เอี้ยอีกค่ะ
อุ้ยเฮ็ดแต่จะไปจับไปเจ้าสิบ่เป็นผู้เป็นคนเลยมึง
ให้ว่าเอี้ยชีไปก็มองได้เอี้ยชีหัน
คือลูกบ่ได้เลยเอามันมานั่งจุดเดียวนั่น
ไปนั่งอยู่ทางกะสีแล้วเอี้ยชีหัน
เฮ็ดบาปลูกเต้าเขา
เนื้อย่างค่ะสวัสดีแม่
พอกินได้ก็ยังก่อนบ่
สุดาเขาอยู่บ้านเขา
แม่นี่กะลินอีนี่กะเทกค่ะ บัดนี้อันเบิดชุดเล็กมาเจอชุดใหญ่มากกูก็ได้กินผู้เดียวชุดใหญ่อีหยังกว่ากะเสีย
ว่าเมาแห้งไปเต้นอยู่ฟังหุ่นน้ำเขาไหม
ชุดใหญ่กูกับเหมาเบิดติ
เออ ไปเจอน้ำเขาเอ็นอีแม่นผุนแม่ก็พี่อีต่ำแม่
มีนี่จากแม่นี้ชุดใหญ่แม่นี่ได้เหมาผู้เดียวเบิด
ชุดใหญ่กูก็ได้มาว่าผู้เดียววันพอ
เขาไปอยากหัวยังหัวแต่ว่าท้องเตะคุ้มมารถเขานี่แม่
เออ
มา
ก็อยากหัว
กันเลยที่เราละจ้าพายุกันเลยบริยานดอกที่ผ่า พายุหนาวฝนหนาว
ลูกหลานเอ้ยตาร้อนเข้า
ตกบ่แห้งดอก
ก็ตอนสิมาแนวใดขอไปโลด
ให้เราจักหมื่นเนี่ยหือเพราะเราจะไปขออีก
เพราะเพิ่นตั้งตัวได้คือ
เออพอไปตั้งตัวได้ก็สิให้เพิ่นนั่นเขาสิให้10 20บ่ต้องให้ดอก เนี่ยตา
ใช่ติดกันนะครับ
กินนำกันบ่นี่
บอกครับไม่เกี่ยว
มาจากบ้านใด
ว่าผมงามครับ
พวกราม
เราไม่เกี่ยว เราไม่เกี่ยวยังไม่
บ่มีลูกเต้าที่ก็เลยมาเฮ็ดจังซี่
นี่แล้วนี่สั่งว่าอะไรเอ้ย
แล้วก็สิไปซื้อเหล้าอีกเด้เนาะ ให้เรา20,000ไปเลยเราตั้งหลักไปโลด เขาสิให้นั่นสิมาให้เท่าไหร่10 20
เพิ่นเฮ็ดจังไห้
เจฟซีเจสี่ขอบคุณมากนะคะสวัสดีหมอบอลค่ะสวัสดี พอที่ร้านเสียก็ไม่เห็นเขามาหรอกเนาะ ก็กลับมาไม่ได้หรอกว่า พักมาสักก่อนมันพักอยู่หน่อยสักก่อน สวัสดีแซกสวัสดีธนาวันสวัสดีวิตาสวัสดี
ฮัลโหล
สวัสดีแม่หมอนค่ะเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ต
ฮะ
เดี๋ยวไปตะวันแดงขอนแก่นมาเยี่ยมมาแล้ว เดี๋ยวพาไปให้ไปเสียบ่ สำคัญส่วนทอมนี่หูสั้นเลยทอมนี่
รถนั่งอยู่ดอก
ไปเราก็จะไปเฟียตะวันไส้เมีย
เนี่ยก็จะเตี้ย
เออ เอาหีไปจูหลังเขาโอ้ยปากมือกับบางที หนาวมาก ค่ะอยู่หันหนาวบอกวันนี้ไม่หนาวครับ เปิดมัน วันนี้สกินนะคะ
รีครับ
เบิดแล้ว
ตัวใด
215หายบ่
215 315 อันนี้ก็315บ่มี
ไม่ได้215
ยังแต่2
อยู่บนบ่แม่บ่อยู่รอขอนแก่นจ้าวันนี้อยู่ขอนแก่นนะ
<laughs>
ขึ้นไปก่อน
แม่กิน มันละอุ นั่นล่ะ
นี่ก่อน
มันเนียนต้อง
สวัสดีครับสวัสดีค่ะคนสวยงัวหลาย จะได้ไหวข่อยน้อบ้าน รวยรวยนักเหรออวดร่ำอวดรวยงัวเยอะเหรอวะสันเอา
ผู้ใด ขาดบุ
แชทมาแล้วก็ลบไปเลยแหม กวดเงินอยู่ดอก แต่กินมันมาตกกับกูเลยนะ85คือว่า เพราะมาเบิ่ง185กันนะ
185เบิดแล้วครับ
มันมาสิเบิดแตะตุกเขาสิเอาแท้
อืมก็โตเบิดไกถามหาก็บ่มีหว่าโตมันเบิด <laughs> คันโตบ่เบิดลองถามมึงแด่เนี่ยมี
เออเต็มอยู่ดี
เนี่ยเอาเนี่ย156
มันบ่มากไหมพ่อ
เออบ่มักกันบ่ <laughs>
ดูคุณพ่อเขามาขายลอตเตอรี่ชอบตัวไหนคะ ไม่ดู รางวัลนะคะรางวัลที่หนึ่งมาแล้วนะคะ ใครอยากซื้อโอนตังมาเลยใครจะซื้อเก็บไว้ให้เลยนะคะเรามีหลักฐานด้วย666ซื้อเรียงเลยกันนะมา
เบียร์สองแก้วเบียร์เบิด
28ก็เบิดบ่
เบิดครับ28นะ
นั่น
เหลือแต่29กับ27
95ลินดา956
956
น้องอีเบียกับมันอ้วนเนาะ
ส่งเงินมากินน้ำในยายมา
เรียกมันวัน
มีแต่ 156ครับ
อ้วน
156 956เบิร์ด
มีแต่156
นี่คือเลขสวยมากเลยนะคะเลขสวย315สวยมาก สวยมากค่ะ
พ่อไม่มีสิรู้ พ่อไม่มีเหลือเบียร์
บอกเพิ่นมารวยดอกเต็งว่าหลาย
แม่หา
<laughs>
แม่หา
<coughs> เดี๋ยวถามเขาก่อนพ่อแล้วเขาเอาแล้วเขาจะทักแชทมาหรืออื่น
ประมาณนั้น
ครับขอบคุณมากพ่อ เราเสียบ่ แต่ว่ามันจะป่วยจะคนแล้ว
บ่ได้
เจอท่านมาอยู่สุดพ่อเจอท่านบ่
ท่านเหรอเนาะ อีเปียงพูดหน่อยนึง เปียงแขวว่องหนาอยู่เปียง
ตาหีเรียนอยู่
เดี๋ยวนั้นอยู่นี่ต้องก็ตกใจ
อันดับซุปเปอร์เซ็นต์นี่ใหญ่ บัว เอาแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายค่ะ